เราจัดกองทัพ D-Max มาให้พี่ๆเลือกอย่างจุใจ เท่านั้นยังไม่พอ จองและจัดไฟแนนซ์ไม่มีค่าใช้จ่าย พี่ๆเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม อยากซื้อ D-Max มือสองสักคันหนึ่งเข้าไปที่เต็นท์ขายรถยนต์มือสองบางเต็นท์ก็มีให้เลือกแค่คันหรือ2คันเท่านั้นเอง หรือบางที่พอเลือกถูกใจแล้ว รถกลับไม่มีรับประกันอะไรให้พี่ๆเลย ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าพี่ๆมาที่ตี๋ยอยักษ์กรันเพราะเรามี D-Max ให้พี่ๆเลือกอย่างจุใจกันไปเลย แถมรถยังมีรับประกันทั้งโครงสร้างและเครื่องยนต์เท่านั้นยังไม่พอ จองและจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เรามาฟังกันเลยนะครับ ฟังให้จบคลิปนะครับ มาฟังกันเลย ขั้นตอนการจองออนไลน์ที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ข้อ 1 ฝากเบอร์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ข้อ 2 เมื่อพี่ฝากเบอร์ไว้แล้ว เราจะเอาเจ้าหน้าที่ไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ข้อ 3 เมื่อจัดไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้ว วันรับรถเฮียตีจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้พี่มาดูรถด้วยตาตนเองเลย ถ้าพี่มาเห็นรถแล้วมาทดลองขับแล้วไม่ถูกใจไม่ต้องรับรถเฮียตีรับรองความพึงพอใจ ข้อ 4 แต่ถ้าพี่ๆไม่ว่างมาดูรถด้วยตัวเองเฮียตีจะจัดส่งมอบรถไปให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆเลย ถ้ารถถึงบ้านพี่แล้ว พี่เห็นรถแล้ว พี่ทดลองขับแล้ว ยังไม่ถูกใจก็ไม่ต้องรับรถไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเฮียตีรับรองความพึงพอใจ ข้อ 5 นี่สำคัญนะครับ เพราะถึงพี่ๆรับรถไปแล้ว แต่พี่ๆไปตรวจสอบเจอภายหลังว่ารถเคยชนมาพลิกคว่ำมาน้ำท่วมมา หรือไม่แท้ก็ยังเอามาคืนได้นะครับ และส่วนเรื่องเครื่องยนต์เฮียตีดูแลซ่อมศูนย์กันยาวๆไปเลย 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเท่านั้นยังไม่พอเรายังมีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้พี่ๆอีก 2 ปี บริการฉุกเฉินมีอะไรบ้าง อย่างเช่นรถยางแตกกลางทาง แบตหมด น้ำมันหมด รถเสียต้องการรถยก รถสไลด์โทรไปที่ call center ได้เลยนะครับ เราจะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะมาทำการเปลี่ยนล้อรถให้พี่ๆมาจัมแบตให้พี่ๆหรือเอารถยกรถสไลด์มาให้พี่ๆเพื่อเอารถที่เสียไปซ่อมศูนย์กันไปเลย ข้อ 4 ถ้ารถพี่ๆเสียอยู่ในอายุรับประกัน เรายังมีเงินชดเชยเป็นรายวันให้ที่ไม่ต้องกังวลใจใดๆทั้งสิ้น ดีไหมครับพี่ ดีไหมครับ ถ้าดีฝากเบอร์ใต้คลิปนี้กันเลยนะครับ มาแล้วเรามาดูรถ D-Max All New เป็นคันๆกันไปเลย คันแรก D-Max All New Blue Power 1.9 Highlander รุ่น L ปี 2019 แท้ๆ รถมือเดียวแท้ๆ ไมล์แค่ 96,000 กิโลเท่านั้นเอง ตัดสดอยู่ที่ 428,000 บาทผ่อนอยู่ที่ 7,500 บาทเท่านั้นเอง คันที่ 2 D-Max All New Blue Power รถปี 16 1.9 Highlander รุ่น L เช่นเดียวกัน และก็เป็นรถมือเดียวแท้ๆ ไมล์แค่ 100,000 กิโลแท้ๆ ตัดสดอยู่แค่ 698,000 ผ่อนอยู่ที่ 7,200 ตลอดสัญญา คันที่ 3 D-Max All New Blue Power ปี 2021 จดปี 2022 รถ 2 มือไมล์อยู่ที่ 69,000 กิโลเท่านั้นเอง เป็นเครื่อง 1,900 LDA โฉมใหม่กันไปเลยครับ ตัดสดอยู่ที่ 498,000 เท่านั้นเอง ผ่อนอยู่ที่ 8,700 ตลอดสัญญา คันที่ 4 เรามาดูแคปเตี้ยกันบ้าง คันนี้เป็น D-Max All New Blue Power 1.9 LDA เป็นสีเทาแรมโบสวยงามจริงๆ รถคันนี้เป็นรถปี 23 แท้ๆ รถมือเดียวแท้ๆ ไมล์อยู่แค่ 39,000 กิโลเท่านั้นเอง ตัดสดอยู่ที่ 548,000 ผ่อนอยู่ที่ 9,600 ตลอดสัญญา คันที่ 5 แคปเตี้ย D-Max All New Blue Power โฉมใหม่ SDA 1.9 Blue Power ปี 2023 แท้ๆกันเลยนะครับ รถมือเดียว ไมล์แท้ๆอยู่แค่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ตัดสดอยู่ที่ 498,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 8,700 เท่านั้นเองครับผมมาถึงคันที่ 6 เป็นรุ่นพิเศษกันไปเลย Speed X Series ปี 2022 แท้ๆ รถมือเดียวแท้ๆ ไมล์อยู่แค่ 35,000 กิโล รถปี 2022 ตัดสดอยู่แค่ 568,000 ผ่อนอยู่ที่ 9,900 ตลอดสัญญา คันที่ 7 D-Max All New Blue Power 1.9 Speed X Series รุ่นพิเศษกันไปเลยครับ ปี 2023 แท้ๆ รถมือเดียวแท้ๆ ไมล์อยู่ที่ 30,000 กิโลแท้ๆกันไปเลย ตัดสดอยู่ที่ 598,000 เท่านั้นเอง ผ่อนอยู่ที่ 1,100 ตลอดสัญญา คันที่ 8 เรามาพบกับ D-Max All New Blue Power 4 ประตูตัวเตี้ย เกียร์ออโต้กันเลยครับ คันนี้เป็นรถปี 22 แท้ๆ รถมือเดียว ไมล์แท้ๆ อยู่ที่ 65,000 กิโลเท่านั้นเอง ตัดสดอยู่ที่ 538,000 ผ่อนอยู่ที่ 9,400 เท่านั้นเอง ต่อไปเรามาพบกับ D-Max All New Blue Power 4 ประตูตัวยกสูงกันไปเลยครับ เริ่มต้นจากคันที่ 9 เป็น D-Max All New Blue Power 1.9 Highlander รุ่น Z กันไปเลย เป็นรถปี 19 จดปี 20 รถมือเดียว ไมล์แท้ๆอยู่แค่ 74,000 กิโลเท่านั้นเอง ตัดสดอยู่ที่ 598,000 ผ่อนอยู่ที่ 1,500 ตลอดสัญญา เรามาพบกับคันที่ 10 D-Max All New Blue Power 1.9 Highlander LDA ปี 22 แท้ๆสีเทาแรมโบกันไปเลย รถแค่มือเดียวแท้ๆ ไมล์แท้ๆ อยู่แค่ 23,000 กิโล ตัดสดอยู่ที่ 58,000 ผ่อนตลอดสัญญาอยู่ที่ 1,900 เท่านั้นเอง และคันที่ 11 เป็นรถเกียร์ออโต้ D-Max All New Blue Power 4 ประตู เครื่อง 1,900 Highlander ตัว Z กันไปเลย ปี 20 รถมือเดียวแท้ๆ ไมล์แท้ๆ อยู่ที่ 65,000 กิโลเท่านั้นเอง ตัดสดอยู่ที่ 658,000 ผ่อนอยู่ที่ 11,000 ตลอดสัญญา และคันที่ 12 ก็เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้อีกเช่นเดียวกัน คันนี้เป็น D-Max All New Blue Power 1,900 Highlander LDA ปี 22 แท้ๆ รถมือเดียวแท้ๆ ไมล์แท้ๆ อยู่ที่ 31,000 กิโลเท่านั้นเอง ตัดสดอยู่ที่ 688,000 ผ่อนอยู่ที่ 11,600 ตลอดสัญญา แล้วมาพบกับคันที่ 13 เป็น D-Max All New Blue Power เครื่อง 1,900 Highlander Z เพชรทีเกียร์ออโต้รถปี 2018 แท้ๆ รถมือเดียว ไมล์แท้ๆ อยู่แค่ 134,000 กิโลเท่านั้นเอง ตัดสดอยู่ที่ 548,000 บาท ผ่อนอยู่แค่ 9,200 ตลอดสัญญาเท่านั้นเอง พี่ๆครับ ถ้าสนใจจองออนไลน์ฟรี และเราจะส่งทีมงานไปให้ถึงหน้าบ้าน พี่ๆรีบทักเข้ามาใต้คอมเมนต์นี้กันเลยนะครับผม ถ้าพี่ๆกำลังมองหารถยนต์มือสองที่มีรับประกัน และอยากได้ข้อมูลที่เป็นสาระเกี่ยวกับรถยนต์มือสองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ กดติดตามตอนนี้เลยนะครับ แล้วไว้พบกันในวิดีโอถัดไป ขอบคุณมากครับผม